นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลานะครับถ่ายภาพสักครู่ ขั้นตอนพอสังเกตดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับผมจะได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือมากนะครับจาก ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ และก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ แล้วก็อีกท่านนะครับท่านได้รับเกียรติ
สร้างทักษะแรงงานวิชาชีพประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ ดิฉันขอเรียนให้ทราบความเป็นมาของการอบรมดังนี้ กรมพัฒนาฝีมืองานได้รับงบประมาณจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศดำเนินโครงการสร้างทักษะแรงงาน วิชาชีพสำหรับจัดอบรมให้แก่แรงงานของประเทศให้เจ้าหน้าที่ครูฝึกอาชีพ ได้รับความรู้ตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2557 ถึง 2566 ในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 กรมพัฒนาฝีมือจำนวน 232,796 บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในโรงแรมพลอยพาเลซจังหวัดมุกดาหาร โดยผู้ผ่านการอบรมจะได้รับวุฒิบัตร
ที่นับถือและแพงทั้งหลาย ก่อนอื่นขอเฮียนท่านวรญาณ บุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารแห่งราชอาณาจักรไทยที่เคารพนับถืออย่างสูงและขออภัยนำท่านผู้ว่าราชการ